เมืองไทยประกันภัยภาคภูมิใจที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนทีมชาติไทย
เสร็จสิ้นภารกิจไปเรียบร้อยสำหรับทัพช้างศึกทีมชาติไทยในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับที่เรามีโปรแกรมลงเตะฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชีย สอง นัดด้วยกันพบกับทีมชาติเกาหลีใต้จากผลงาน สอง นัดที่ผ่านมาครับทีมชาติไทยสามารถคว้ามาได้ หนึ่ง แต้มจากทีมโสมขาวซึ่งถือว่าทำได้ตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับเพราะว่าการจะกระชากแต้มจากทีมเกาหลีใต้ทั้งสองนัดนั้นไม่ง่ายเลยทีเดียวแต่เราก็สามารถทำได้แม้เกมที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เราจะแพ้คาบ้านไปศูนย์ประตูต่อสามก็ตามหลายคนที่ไม่ได้ติดตามผลงานของทีมชาติไทยอย่างใกล้ชิดหรือไม่ได้ติดตามฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบนี้มาโดยตลอดก็อาจจะคิดว่าทีมชาติไทยนั้นหมดลุ้นไปแล้วในการจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแต่บอกเลยนะครับว่าคุณนั้นคิดผิดการที่เราได้หนึ่งแต้มจากเกมก่อนหน้านี้ครับถือว่าสำคัญมากๆและทำให้เรายังอยู่ในเส้นทางที่จะลุ้นเป็นอันดับสองของกลุ่มในการผ่านเข้าไปเล่นในรอบที่สามของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหนนี้ก่อนจะไปว่ากันถึงโอกาสและเงื่อนไขต่างๆต้องขอย้อนกลับไปพูดถึงผลงานสองนัดที่ผ่านมาของทีมชาติไทยกันก่อนทีมชาติไทยครับต้องโคจรมาเจอกับทีมเกาหลีใต้ซึ่งถือว่าเป็นเต็งแชมป์ของกลุ่ม C ถึงสองนัดติดต่อกันในเกมนัดที่สามและนัดที่สี่ของรอบคัดเลือกก่อนหน้าที่เราจะเจอกับเกาหลีใต้ครับเรามีอยู่สามคะแนนจากการแพ้กับจีนในนัดแรกหนึ่งประตูต่อสองและบุกไปชนะสิงคโปร์สามประตูต่อหนึ่งขณะที่เกาหลีใต้ครับชนะมารวดทั้งสองนัดต่อสิงคโปร์ห้าประตูต่อศูนย์และบุกไปชนะจีนสามประตูต่อศูนย์มีหกคะแนนเต็มนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม C ซึ่งไทยกับจีนนั้นมีสามคะแนนเท่ากันนะครับในสองนัดแรกแต่ว่าไทยนั้นมีลูกได้เสียที่ดีกว่าจึงเป็นรองจ่าฝูงเกมเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาครับไทยต้องยกพลออกไปเยือนเกาหลีใต้ที่โซลเวิลด์คัพสเตเดียมถือเป็นงานที่ยากที่สุดในรอบนี้นะครับเพราะว่าเราต้องออกไปเยือนทีมอันดับหนึ่งของกลุ่มแต่อย่างที่เราได้เห็นกันครับทีมช้างศึกทำผลงานได้อย่างดีเกินคาดด้วยการบุกไปแบ่งแต้มออกมาจากกรุงโซลได้นะครับถือเป็นแต้มใหญ่ที่สำคัญมากๆและจากผลงานที่ยอดเยี่ยมกระเทียมดองในนัดแรกครับหลายคนก็คาดหวังว่าไทยจะทำได้ดีอีกครั้งในการลงเล่นที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเมื่อวานที่ผ่านมาซึ่งก็มีแฟนบอลเข้ามาชมกันเต็มความจุถึง สี่หมื่นห้าพัน คนเลยทีเดียวแต่สุดท้ายครับมันก็เป็นไปตามฟอร์มและมาตรฐานนะครับคือเราไม่สามารถที่จะต้านทานความแข็งแกร่งของทีมอันดับยี่สิบสองของโลกได้โดยแพ้กับเกาหลีใต้ไปศูนย์ประตูต่อสามถือเป็นการแพ้ในบ้านสองนัดจากสามนัดด้วยกันแต่อย่างไรก็ดีครับอย่างที่บอกว่าการที่เราไปเอาแต้มมาจากเกาหลีใต้ได้มันส่งผลให้ไทยนั้นยังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นผ่านเข้าสู่รอบต่อไปสถานการณ์ของกลุ่ม C เวลานี้นะครับหลังผ่านไปสี่นัดด้วยกันเกาหลีใต้นำโด่งอยู่ที่สิบคะแนนต้องการอีกสามแต้มก็จะการันตีการเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มแบบสบายๆครับซึ่งดูแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่านัดต่อไปจะต้องออกไปเยือนสิงคโปร์ที่มีอยู่หนึ่งแต้มตกรอบไปเป็นที่แน่นอนแล้วขณะที่อันดับสองตอนนี้ครับคือทีมชาติจีนที่เกมล่าสุดนั้นเอาชนะสิงคโปร์ได้สี่ประตูต่อหนึ่งมีเพิ่มเป็นเจ็ดคะแนนส่วนไทยเราหล่นมาอยู่อันดับที่สามครับมีอยู่สี่คะแนนห่างจากจีนอยู่สามแต้มถามว่าทำไมไทยยังมีโอกาสและยังกุมชะตาชีวิตของตัวเองเอาไว้ได้ก็คือว่าในนัดต่อไปครับเราจะต้องออกไปเยือนทีมชาติจีนในวันที่หกมิถุนายนนี้ถือเป็นเกมตัดสินชะตานะครับว่าเราจะได้ไปต่อในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหนนี้หรือไม่ อย่างแรกเลยครับคือเราต้องบุกไปเอาชนะจีนให้ได้เพื่อเก็บเพิ่มเป็นเจ็ดคะแนนเท่ากันและนัดสุดท้ายครับจีนจะออกไปเยือนเกาหลีใต้ส่วนเรานั้นจะเล่นในบ้านพบกับสิงคโปร์ในวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนถ้าเป็นไปตามนี้นะครับเรามีโอกาสที่จะเข้ารอบสูงถ้าชนะรวดทั้งสองนัดเพราะจีนจะต้องออกไปเยือนเกาหลีใต้แม้ทีมโสมขาวจะเข้ารอบไปแล้วแต่เล่นในบ้านก็คงไม่ยอมแพ้ต่อหน้าแฟนบอลง่ายๆอย่างแน่นอนหรือถ้าสมมุตินะครับเราทำได้แค่บุกไปเสมอกับจีนเราจะมีเพิ่มเป็นห้าคะแนนตามหลังจีนอยู่สามคะแนนเท่าเดิมก็อยู่ที่นัดสุดท้ายครับต้องลุ้นกันว่าให้จีนนั้นไปแพ้เกาหลีใต้เยอะๆและเราก็ต้องเอาชนะสิงคโปร์เยอะๆด้วยแล้วไปวัดลูกได้เสียกันเพราะเรากับจีนจะมีแปดคะแนนเท่ากันแต่ช้อยนี้ครับถือว่าเสี่ยงเกินไปเพราะว่าถ้าเกิดเกาหลีใต้ดันเสมอกับจีนในบ้านขึ้นมาเราก็ซวยจะตกรอบทันทีดังนั้นครับโอกาสและทางเลือกที่ดีที่สุดของทีมชาติไทยก็คือเราจะต้องเอาชนะในสองเกมสุดท้ายให้ได้ถ้าทำได้เข้ารอบแน่นอนครับไม่ต้องไปสนอย่างอื่นสุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับทีมชาติไทยแล้วล่ะครับว่าจะทำได้หรือไม่ถ้ายังอยากไปต่อก็ต้องผ่านไปให้ได้ครับถ้าทำไม่ได้ก็แสดงว่าเรานั้นยังไม่ดีพอที่จะไปเล่นในรอบต่อไปของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเอาเป็นว่าวันที่หกมิถุนายนนี้ครับมาลุ้นกันใหม่อีกครั้งในเกมที่ไทยบุกไปเยือนทีมชาติจีนและเมื่อผลออกมาอย่างไรเราค่อยมาว่ากันอีกครั้งหนึ่งยังไงแล้วครับส่วนตัวผมยังมั่นใจว่าทีมชาติไทยนั้นดีพอและจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบสามต่อไปได้ไทยแลนด์สู้ๆปูนปูนไทยแลนด์สวัสดีครับ
เมืองไทยประกันภัยภาคภูมิใจที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนทีมชาติไทย